สวัสดีนะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะพามาชมลูกกบนะครับลูกกบน้อยนะครับ ลูกกบชุดแรกนะครับที่ผมได้ทำการผสมไว้นะครับผม ผสมก่อนฝนนะครับเนาะ ผสมก่อนฤดูนะครับนี่ผสมตอนหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มเป็นลูกกบแล้วนะครับผมนี่เริ่มกุดหางบ้างแล้วนะครับผมส่วนมากนะครับเริ่มเป็น ลูกกบนะครับ อายุของเขาประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับนี่ เขาเริ่มเป็นลูกกบแล้วนะครับ เริ่มเป็นลูกกบแล้วนะครับผม ครับแล้ววันนี้นะครับจะได้ทำการนะครับ ตักเขาขึ้นหรือว่าจับนะครับขึ้นไปอนุบาลนะครับที่บ่อปูนนะครับ บ่อปูนหรือท่อปูนนะครับท่อซีเมนต์นะครับ เพื่อทำการ ขุนแล้วก็ ฝึกให้เขานะครับกินอาหารเนาะ เพื่อที่จะ นำส่งลูกค้านะครับที่ออเดอร์ไว้เนาะ ที่สั่งจองไว้นะครับผม ชุดแรกๆนะครับผม ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้ประมาณกี่ตัวนะครับ แต่ผมมองดูคร่าวๆแล้วนะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 2,000 ตัวนะครับ ตัวเขายังเล็กอยู่นะครับนี่เริ่มกุดหางแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ อยู่ใต้น้ำก็เยอะนะครับมันมองไม่เห็นนะครับน้ำก็เริ่มขุ่นแล้วนะผมเอาน้ำออกนะครับ เพื่อเร่งให้เขา กุดหางเร็วๆนะครับ เพื่อเร่งทำไมถึงบอกว่าเพื่อเร่งให้เขากุดหางเร็วๆนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าให้เขารู้ว่าเหมือนนะครับน้ำในบ่อหรือในทุ่งหรือในสระเนาะกำลังจะแห้งครับ แล้วเขาก็จะแสดงนะครับสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเนาะ ก็คือต้องรีบกุดหางแล้วก็ งอกขา เพื่อที่จะ หนีจากบ่อนะครับ ที่น้ำกำลังจะแห้งนะครับเป็นสัญชาตญาณของเขานะครับผม ครับตามมุมนะครับผมขึ้นมานะครับผม ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับตักลูกกบนะครับ ขึ้นใส่บ่อกันนะครับเดี๋ยวค่อย ติดตามไปดูนะครับที่บ่ออนุบาลนะครับว่า เป็นบ่อยังไงบ่อซีเมนต์ยังไงท่อยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปติดตามนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตจับลูกกบใส่ถังก่อนนะครับผม นี่นะครับเราได้ทำการตักขึ้นมานะครับขึ้นมาใส่ถังแล้วนะครับผมนี่ บางตัวก็กุดหางนะครับเป็นลูกกบแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผม บางตัวก็ออกขาหน้านะครับแล้วก็ขาหลังนะครับแต่ว่าหางยังไม่กุดนะครับแต่รวมๆแล้วนะครับส่วนมากนะครับเริ่มจะเป็นรูปร่างของกบน้อยแล้วนะครับผม นะครับบางตัวก็ กุดหางสมบูรณ์แล้วบางตัวก็ เริ่มงอกขานะครับ <coughs> ก็จะเริ่มค่อยๆตักเอานะครับ นี่ครับ กบน้อยเนาะเป็นกบน้อยแล้วนะครับนี่อย่างนี้นะครับ ตัวละบาทนะครับ ผมนี่ ตัวละบาทเลยครับนี่ไซส์นี้นะครับไซส์ตัวละบาทนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยทำนะครับ ตัวละบาทเพราะว่าปีที่แล้วนะครับ ได้ทำการนำส่งให้ลูกค้านะครับ คือปรากฏว่า ลูกค้านะครับ เลี้ยงไม่รอดนะครับ เราก็เลยอนุบาลให้นะครับ เราก็เลยทำตัวนะครับ ไซส์ละ2 บาทนะครับ ไซส์ละ2 บาทตัวเท่าประมาณ หัวนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งนะครับ นิ้วมือนะครับ นิ้วโป้ง ตัวใหญ่มากนะครับ ผม นี่ครับ เล็กๆนี้ประมาณ20-30 ตัวนะครับ นี่ เยอะมากนะครับ ตัวเขาเล็กนะครับ ขออนุญาตตักนะครับ ผมขออนุญาตตักลูกกบนะครับ